สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของเสียงวิหคกันบ้าง ล่าสุดนะครับ เลื่อนไปเห็นเมื่อ 6 ชั่วโมงที่แล้ว บ่าวเบิร์ดนครินทร์นะครับ โพสต์ล่าสุดเลย สำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุล คิดดีๆก่อนพิมพ์นะครับ บางทีคำขอโทษ อาจจะเป็นเงินสดเท่านั้นนะ อันนี้ก็ต้องเห็นใจบ่าวเบิร์ดนะ เพราะว่าข้อความนี้นะครับ ดูเลยฮะ ขึ้นให้ดูเลยครับ เห็นไหมครับ อ่ะซูมมาใกล้ๆเลย อ่ะ อ่านให้ฟัง ทุย วงเสียงวิหคเนี่ย นักเก็บบัตรได้800,000 555 กูอยากขำ ไปแสดงที่ไหนคนก็ไม่เคยมี ไปแสดงที่ไหนก็มีแต่ปัญหาตีกันสนั่นทำลายข้าวของกันวุ่นวาย คนดูวัยรุ่นขว้างแก้วขว้างขวดใส่หมอลำ ก็ไอวงเสียงวิหคเนี่ยแหละ 555 ลงตัวเองชิบหาย ว่าขายบัตรได้800,000 รวมทุกอย่างอีกเป็นล้าน 555 งานก็ไม่ค่อยมีทำมาคุยทุย เอาความจริงมาพูดหน่อย อ่ะ อยากจะถามบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะครับว่า โกรธได้แค่นี้เองเหรอครับ <laughs> นะ โกรธได้แค่นี้เองเหรอ ไปเจอท่านอื่นนะบอกเลยนะครับ เขาไม่ปล่อยนะ เขาฟ้องเลยนะ หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ อ่ะ ก็เอาความจริงมาพูดกันละกัน บางท่านนะครับ FC บางกลุ่มนะ ก็มาหาว่าแอดแขวะนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ แล้วข้อความเหล่านี้เขาเรียกว่าแขวะหรือเปล่าครับ เขาเรียกว่าการกระทำที่ไม่สมควรอย่างยิ่งต่อศิลปิน มันเป็นการกระทำที่ดูดาวมากๆ และบ่งบอกถึงวุฒิภาวะของคนที่กระทำนะครับ อันนี้เราจะมาพูดกันแบบโตๆกันเนาะ ผู้ใหญ่คุยกัน หมอลำทุกวงมีศักดิ์ศรีครับ หมอลำทุกวงทำหน้าที่อย่างดีที่สุด หมอลำทุกวงมีความสามารถแตกต่างกันนะ FC ไม่ควรดราม่ากันนะครับ ควรให้กำลังใจศิลปิน แล้วก็ควรที่จะมีสตินะครับ บางครั้งก็ทนไม่ไหวนะ กับบางท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ จริงๆผมไม่อยากอ่านเลยนะ คอมเมนต์เยอะมากๆ กับคอมเมนต์ที่เข้ามาในห้องของบ่าวเบิร์ดเนี่ย ไม่น่าพูดจาดูถูกคนอื่นแบบนี้ คนทำมาหากินไม่ได้เบียดเบียนใครอาชีพสุจริต คือคนมีวุฒิภาวะเนี่ยเขาจะไม่พูดถึงคนอื่นในทางที่ลบนะครับ บางท่านก็บอกว่าฟ้องเลยจัดหนักเลยนะ จริงๆไม่อยากให้ถึงกับฟ้องกันนะ เพราะว่าเอาตรงๆเลยนะ เข้าใจถ้าเราคิดในแง่บวกนะครับ เราเข้าใจทั้งสองฝั่ง FC ฝั่งทางนู้นเนี่ย เขาก็เหมือนกับว่าขอความเป็นธรรมให้ฝั่งนู้นนะ ส่วน FC ของเสียงวิหคเนี่ยเขาก็รักศิลปินของเขานะครับ แล้วศิลปินของเขา ทางเสียงวิหค จะโพสต์อะไร มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา มันคือความจริงที่เขาโพสต์ลง แล้วคนที่มาแขวะมาแซะแบบเนี้ย ที่ทำแบบเนี้ยกิริยาแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรครับ มันคือการอิจฉาหรือเปล่าหรือยังไง หรือเห็นคนอื่น ได้ดีไม่ได้เลย หรือเห็นคนอื่นพัฒนาไม่ได้เลย หรือคิดว่า วง ของตัวเองที่ตัวเองติดตามอยู่อ่ะ อันดับหนึ่ง ไม่มีใครโค่นได้อย่างนี้เหรอครับ หรือยังไง ศิลปินเขาก็ยังไม่ได้ แข่งขันอะไรกันเลย แล้วพวกคุณจะมาแข่งขันอะไรกัน แล้ว FC จะมาตีกันเองเพื่ออะไร แล้วมันได้อะไรครับ ในเมื่อศิลปินเขาก็ทำงาน ศิลปินได้ครับ เราไม่ได้อะไรเลยนอกจากพลังลบ ความอิจฉาเท่านั้นนะมันจะเป็นไฟนะครับแผดเผาพวกเราเนี่ยให้ร้อนรุ่ม ทำให้พวกเราเนี่ยอยู่ไม่เป็นสุขทำลายคนอื่น นะ บางท่านก็สวม รอยเป็นอวตาร เพื่อที่จะมาก่อกวนสร้างความวุ่นวายให้กับศิลปิน พอศิลปินเจออะไรเหล่านี้เจอพลังลบเหล่านี้ก็ต้องออกมาปกป้องสมาชิกในวงโดยการไลฟ์สด โดยการออกมาพูดชี้แจง นะครับ อ่ะโอเคครับวันนี้ก็ อยากจะฝากแล้วกันนะ การกระทำแบบนี้คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วก็ไม่เหมาะสมนะครับ อยากให้ คิดพิจารณานิดนึงนะครับ ก็ไม่อยากให้ถึงขนาดฟ้องร้องกันนะ เพราะยังไงคนทำผิด ถ้ายังไม่สำนึกนะครับ ก็ว่ากันอีกทีนะ แต่ถ้าสำนึกได้ เราคนไทยด้วยกันก็ให้โอกาสกันไปนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วชีวิต เราต้องเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าจะเป็นศิลปิน แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ แฟนคลับทุกคนด้วยนะ ยังไงก็เดินหน้าต่อไป แล้วก็เสพผลงานอย่างมีสตินะครับ เราก็ติดตามวงที่เรารักต่อไป จะรักวงไหนก็รักไปไม่มีใครว่า สุดท้ายแล้วหมอลำทุกอาชีพเก่งกันทุกคนครับ มีความสามารถกันคนละแบบ และทุกคนก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน มีความเหนื่อย มีความท้อ มีความทุกข์ มีสุข มีดีใจ มีเศร้า เป็นเรื่องธรรมดา ของวงการหมอลำ เพราะทุกคนคือมนุษย์ครับ ทุกคนคือ ใช้ใจในการทำงาน ทุกคนมีความรู้สึก เมื่อรู้สึกอะไรแล้ว ทุกคนก็เจ็บเป็นนะครับ นะหมอลำวงสาวน้อยเขาก็เจ็บเป็น เขาก็มีความรู้สึก เสียงวิหคเขาก็มีความรู้สึก FC ก็มีความรู้สึก FC ใคร FC มัน แต่ FC ด้วยกันอย่าตีกันเอง เพราะศิลปินเขารักกันครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ